หลังจากการเต้นเสร็จถามความรู้สึก
เหนื่อยมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมาก
เออ ถามไม่เป็นนะ ถามดีเป้ ดูสารรูปหน้าตา ไหวไหม
ไหวค่ะ
สู้ต่อไหม
สู้ต่อค่ะ
เหงื่อแตกเลยคนนี้
จะตายแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเรื่องเต้นสู้ตายค่ะ
ไส้ผิดล็อกหรือเปล่าตาย
อะไรนะคะ
ไส้ผิดล็อกหรือเปล่า
เข้าที่แล้วเข้าที่แล้วเข้าที่แต่เมื่อวานแล้ว
เหนื่อยป้าคนนั้นอะ
เหนื่อยมากค่ะ
มืออาชีพแล้วนะนั้นอ่ะ
ท่าไก่มันมากค่ะ แต่
ว่ายน้ำก็มันแล้ว
ท่าไก่มันมาก
เอาเป็นว่าร้องเพลงช้าๆเล่นกันดีกว่า
ก็ใช่ไงหาอยู่นี่ไงคะ
ท่านี้นะ ฟังเสียงกัน
แป๊บหาไมค์มาเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้
ไม่ก็มีอยู่แล้วอะ
ฮะ
มาเราจะถามความรู้สึก
น้องจะเป็นพิธีกร อันนี้เป็นคู่เลยไหม
คนตอบเอาคนตอบ